นำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนอละเมนทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานเนอละเมนเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
เห็นไหมครับชัดเจนไหมครับทุกท่านโอ้เป็นยังไงเนาะ
เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ โอ้ หลายกล้องมารวมกันก็เป็นอย่างนี้ครับน้องมันดึงสัญญาณกันเนาะ
ย่าอีกรอบเดียว
หลายกล้องมารวมกันนะครับเนาะก็จะจะถึงกันนะครับ เบลอช่องเลยครับวันนี้แมนครับ
ไอ้นก
ใช่ครับพ่อ
ไอ้นก
น่าจะเป็นเพราะดึงสัญญาณกันใช่ครับ
ออกมาก่อน
ขายกล้องมาไกลๆหน่อยนะครับทุกท่าน
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวา ให้มา บันดล
ปรับไปเป็นเป็นร้อยยี่สิบปีนะครับทุกท่านเนาะ
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนย่อวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็น
ใครไม่ชัดนะครับเนาะมีไข่ปลาสามหยดนะครับเนาะ
สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋
อ่า เพื่อความความชัดนะครับเนาะ
ย
อ่า ดูได้นะครับว่าชัดแจ๋วแน่
ยังค่ะ
มันมีสามจุดไข่ปลานะครับท่านนะหล่นลงไปนะครับเนาะปรับไป
ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละเมนกราบกลม
เป็นร้อยยี่สิบปีนะครับ
ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอสมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละเมนทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานนอละเมนเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนา นอผู้ลำหลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ยั่วยั่ว
รางวัลเด็กๆวันนี้นะคะ เอฟ ซี
ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเข่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
รางวัลเด็กๆนะคะวันนี้นะคะ
ยั่ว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  ยั่วยั่วยั่ว
ใช่แล้วค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะคะ ทั้ง เอ่อ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะ ทั้ง เอ่อ ของนะคะ รูทีนแซดนะคะ บายมั่งมีนะ มั่งมี มั่งมีนะคะ แล้วก็คุณแหม่มนะคะ จากต่างประเทศนะคะ ขอบคุณค่ะ เอ่อ จากรูทีนแซดนะคะ แล้วก็คุณแหม่ม พี่แหม่มนะคะ จากต่างประเทศนะคะ โอเคนะคะ จบลงแล้วนะคะ สองรอบให้กับเด็กๆนะคะ เป็น อ่า ค่ะ รับ ให้รับที่ไหนคะย่า อ๋อ อ่า เดี๋ยวให้ ให้ น้าเตยเข้าไปก่อนนะครับ
เรียงแถวอีกแล้วเรียงแถวอีกแล้ว จัดแถวอีกแล้วจัดแถวอีกแล้ว คนนี้ไม่ต้องเอาแล้วมั้งเนี่ยคนเนี้ย น้อยแล้วแมวตายสอง โอ้โหตายแล้วแมวตายสองพันแล้วหรอแม่ใส่กระปุกไหม
มาเลยครับ เด็กๆนะครับ เตรียมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ โอเค
มาพ่อยังไม่เอามามา
อ๋อ งานแรกนะคะ งานแรกเชิญทางนู้นนะคะ งานที่สองนะคะ อยู่ที่นี่นะคะ
เอาสองก่อนแล้ว
บอกกับย่าเราบอก
ไม่ต้องรับจากย่าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
มาวันนี้ก่อน
รับจากย่าก่อนครับเจ้าคุณ
รับกับย่าก่อนนะ สามคนนะนะ
แต่ยังไม่ได้เอาไปเอาก่อน เออเก็บไว้ใส่กระเป๋าไว้ก่อน แล้วต่อแถวมาเอาฝั่งนี้อีก
ย่าทำไมช่องเจ้าหมุนจังเลย มันหมุนเดล่ะนะคะอ่ะ อ่ะยกยกไปเลยช่องเจ้านี่ค่ะ
โอ้จ๋ามันขึ้นหมุน
นะคะเด็กๆนะคะ อ่า ยกมือพร้อมกันและกับสวัสดีขอบคุณเด็กๆพร้อมกันนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนย่าเดี๋ยวย่าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ย่าได้ยัง นะครับนะครับเราเราเป็นทีมเวิร์กนะครับเราจะรักกันนะครับเราจะสามัคคีกันโอเค
โอ้ยมันปันหอมแล้วตอนนี้เนาะ
อ้าวหนึ่งสอง
เลี้ยงเหรอ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอเคนะคะ ให้แล้วนะคะน้องปาล์มขอบคุณค่ะนะคะ น้องแพรดำนะคะ
จ้า
เอ่อครับ
อย่าให้หายนะลูกให้พ่อให้แม่เก็บไว้เด้อเก็บให้แม่ให้แม่เก็บไว้เด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้า ค่ะ
ให้แม่เก็บไว้
สามสี่ห้า ค่ะ สองสามสี่ห้า ครับ สามสี่ห้า สองสาม สี่ห้าครับ สองสามสี่ห้า ครับ สองสามสี่ห้า
งานหกร้อย ไป เก็บไว้เด้อไปกินเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เสร็จแล้วแล้วก็เก็บผ้าเก็บแพรเก็บเก็บชุด
ค่ะ
เก็บชุด
โอเค
เอาไปให้ยายให้ยายเก็บไว้เด้อ
เรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ชาวเลยอิจฉาเด็กๆขอบคุณค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่เมตตาเด็กๆนะคะวันนี้ สองงานสี่ท่านนะคะขอบพระคุณขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะบุญร่วมกันนะคะในส่งผลบุญนี้นะคะจงกลับนะคะไปหานะคะพี่ๆนะคะ
อ้าว เอาเธอยายเด้อ
ทุกท่านเลยนะที่นะวันนี้นะคะแล้วก็ทั้งผู้เมตตาแล้วก็ผู้ผู้ใหญ่ใจดีนะที่เมตตาวันนี้ด้วยนะคะให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคิดหวังสิ่งใดก็มีแต่สมปรารถนาสมปรารถนานะคะการงานนะคะก็รุ่งเรืองนะปัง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 เลยนะคะให้ดังนะคะเอ่อค้าขายก็ร่ำรวยนะกิจการก็รุ่งเรืองนะรุ่งเรืองรุ่งรุ่งรุ่งเรืองนะทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศสู่นอกโลกเลยนะคะขอบคุณค่ะสาธุนะคะ
ก็สาธุสาธุนะคะสา